อยากจะดูความทรงจำในอดีต เราสามารถย้อนกลับไปดูโพสต์เก่าๆ ที่เราเคยโพสต์ใน Facebook ในรอบหลายๆ ปีได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับใช้วิธีการตามนี้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับออกจาก Facebook ไปก่อน จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ Google Chrome Google Chrome จะเป็นแบบนี้เนาะให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้หนึ่งที และพิมพ์ไปเลยนะครับว่า ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม พิมพ์ตามนี้ไปเลยเนาะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็กด Enter หรือว่ากดเลือกเพื่อเข้า Facebook ในเบราว์เซอร์ได้เลย โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับก็ทำการใส่ username กับรหัสผ่าน จากนั้นให้มากดเข้าสู่ระบบตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบ Facebook ได้แล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เพื่อนๆนะครับมากดจุดสามจุดทางด้านบนขวาของ Google Chrome เลย จากนั้นนะครับให้มากดเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงช่อง ยู อาร์ แอล อีกหนึ่งที่ และพิมพ์แบบนี้นะครับ เว็บ ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม พิมพ์ตามนี้ไปเลย เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็กด Enter ได้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงไอคอนรูปโปรไฟล์ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับก็ให้เข้าไปที่โปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ โดยการกดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนๆนะครับ และรูปแบบการแสดงผลนะครับ มันจะคล้ายๆกับในคอมพิวเตอร์เนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับสะดวกในการใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อนๆก็อาจจะสามารถดูโพสต์ในอดีตได้ชัดเจนมากกว่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่สะดวกในคอมพิวเตอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้ใช้วิธีการตามคลิปนี้ได้เลย เมื่อเรานะครับเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Facebook ได้แล้ว ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาจนเจอตำแหน่งที่เราโพสต์ และมันจะมีแท็บบาร์ในการโพสต์บนไทม์ไลน์เราอยู่เนาะ อ่า ถ้าเพื่อนๆนะครับเจอลักษณะนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดตัวกรองตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับเราสามารถกรองได้นะครับว่าเราต้องการเห็นโพสต์ในปีไหนนะครับ โดยการที่เรานะครับมากดเลือกปีตรงช่องนี้ได้เลย จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลือกปีที่เพื่อนๆต้องการจะดูโพสต์ในอดีตได้เลยนะครับ ก็จากตัวอย่างเนาะ สมมุติว่าผมอยากจะดูโพสต์ปีที่แล้วนะครับ ผมก็กดไปที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถเลือกเดือน หรือว่าช่วงเวลาที่เราต้องการดูโพสต์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกตัวกรองอื่นได้นะครับ อาทิเช่นนะครับในตำแหน่งของโพสต์ด้วยตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าใครที่มาโพสต์บนไทม์ไลน์เราบ้าง เราสามารถดูได้นะครับหรือว่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ก็จะเป็นสถานะการมองเห็นเนาะ เราปรับการมองเห็นเป็นอะไร สาธารณะเพื่อน เฉพาะฉัน เราสามารถเลือกปรับตัวกรองได้หมดเลย และต่อไปก็จะเป็นโพสต์ที่ถูกแท็ก อาทิเช่นนะครับ คนอื่นมาแท็กเรา เราก็สามารถเลือกได้เนาะ ว่าเราอาจจะดูเฉพาะโพสต์ที่เราถูกแท็กแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับก็ไปเลือกตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่โพสต์ทั้งหมดในช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วกันเนาะ ถ้าเราโอเคกับตรงนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดเรียบร้อยตรงนี้เลย จากนั้นนะครับ Facebook มันก็จะให้เราดูเนาะว่าในอดีตที่เราเลือกไว้มีโพสต์อะไรบ้างที่แสดงผลบนหน้าไทม์ไลน์ Facebook ของเรานะครับ เราก็สามารถดูได้หมดเลยอ่าก็บางทีเนาะ Facebook ก็เหมือนกับการที่เรานะครับเก็บความทรงจำต่างๆไว้ในอดีตเนาะถ้าเพื่อนๆสะดวกหรือว่ามีเวลาก็อาจจะย้อนกลับมาดูโพสต์เก่าๆที่เคยอยู่บนหน้าไทม์ไลน์ Facebook ของเพื่อนๆได้โดยใช้วิธีนี้นะครับก็เพื่อนๆนะครับลองไปเล่นกันดูได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ